สวัสดีค่ะนักเรียนคุณครูอิสริยาสิทธิโสพลนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะในวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการคูณนะคะและการคูณในหัวข้อในวันนี้นะคือการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ3ตัวอย่างนะคะฝั่งนี้นะคะตัวไม่ทราบค่าคูณกับ15เท่ากับ30นักเรียนนึกถึงแม่สูตรคูณแม่15นะคะว่า15คูณกับอะไรได้30ถ้านักเรียนจำแม่สูตรคูณแม่15ไม่ได้นักเรียนตั้ง15เริ่มที่แม่2นะคะ2 5 10ทด1 2 1 2บวก1เป็น3คำตอบเท่ากันเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเลข2 15คูณ2เท่ากับ30นะคะต่อไปข้อที่2 14คูณกับตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ140ตัวไม่ทราบค่าคืออะไรนักเรียน ดูด้วยสายตานักเรียนตอบได้ใช่ไหมคะเพราะมันลงท้ายด้วย0ในที่นี้ต้องคูณด้วย10ใช่ไหมคะ14คูณด้วย10เท่ากับ140นักเรียนไม่แน่ใจใช่ไหมคะถ้านักเรียนไม่แน่ใจนักเรียนมาตั้ง14คูณกับ10นะคะ0 1 4เป็น4 1 1เป็น1คำตอบคือ140ใช่ไหมคะต่อไป ตัวอย่างที่3ตัวไม่ทราบค่าคูณกับ8เท่ากับ40นะคะนักเรียนนึกถึงแม่สูตรคูณแม่8นะคะ8คูณกับอะไรได้40 8 5นะคะอันนี้ง่ายนะคะตรงนี้ง่ายมาดูตัวอย่างตรงนี้นะคะนักเรียนตัวอย่างตรงนี้35คูณกับตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ560วิธีการคิดนะคะนักเรียนยึดเลข10นะคะยึดเลข10เริ่ม35คูณกับ10ใช่ไหมคะเท่ากับ350นักเรียนคิดต่อไปว่า คูณกับ10ได้350เพราะฉะนั้นเลขตัวไม่ทราบค่าตรงนี้ต้องเป็นเลขที่มีค่ามากกว่า10ใช่ไหมคะคุณครูลอง35คูณกับอะไรดี35คูณกับ15สิได้ไหมลองดู5 5 25ทด2 5 3 15 16 17นะคะใส่0กั้นไว้15เป็น5 13เป็น3บวกกันเป็น5 12ทด1 3 4 5 525ใช่ไหมคะนักเรียนนี่คือคำตอบเขาบอก560ไม่ใช่เพราะฉะนั้นต้องเป็นคุณครูลองเอา16ดูนะคะ16 6 5 30ใส่0ทด3 6 38เป็น19 20 21ใส่0นะคะกั้นไว้15เป็น5 13เป็น3บวก0 5เป็น6เป็น5คำตอบคือตรงนี้คือ16นะคะเทคนิคอีกอย่างหนึ่งถ้านักเรียนจะตอบได้ตรงประเด็นเลยว่าเป็นเลข16นักเรียนดูเมื่อกี้คุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะคุณครูเอาเลข15ใช่ไหมคะนักเรียนดูถ้า5คูณ5มัน25มันลงท้ายด้วย5ใช่ไหมไม่ใช่มันจะต้องไม่ใช่คำตอบเพราะมันลงท้ายด้วย0เพราะฉะนั้น6 5 30ใช่ไหมคะเลข0นักเรียนดูตรงนี้ด้วยนะคะเวลาจะทำเอามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะตัวอย่างนี้นะคะตัวไม่ทราบค่าคูณกับ42เท่ากับ 1,470 นะคะนักเรียนคิดโอ้โห แม่สูตรคูณแม่42แล้วฉันจะทำอย่างไรนะคะแม่สูตรคูณแม่42ฉันจะทำอย่างไร เทคนิควิธีคิดนะคะวิธีคิด นักเรียนยึด20เป็นหลักเอา42คูณกับ20นะคะ คุณครูจะคูณให้ดูนะคะ42คูณกับ20นักเรียนยึด20เป็นหลักนะคะ0 2 2 4 2 4 8หมายความว่า เลขที่อยู่ตรงนี้เลขขอโทษเลขที่อยู่ตรงนี้นะคะมันต้องมากกว่า20เพราะอะไรเราคูณด้วย20ได้840เพราะฉะนั้นนักเรียนคิดต่อไป นะคะว่า42คูณกับอะไรได้1,470นะคะ ตรงนี้นักเรียนดู ลงท้ายด้วย0เอาเพิ่มความฉลาดละลองดูลงท้ายด้วย0ใช่ไหมลองดู20มันต้องเป็น25เอ๊ะถ้า25มันก็ยังน้อยอยู่ลอง35ดีไหมลอง35คูณดีไหมคะ5 2 10ดูศูนย์นะยึดศูนย์เป็นหลักนะคะมันจะต้องลงท้ายด้วย5เพราะว่ามันเป็นเลข2ตรงนี้เป็นเลข2ลงท้ายตรงนี้ต้องเป็นเลข5 5 2 10ใส่0ทด1 5 4 20 21ใส่0 3 2 6 3 4 12 นะคะ0 7 4 1 1470 ตรงไหมคะตรงเพราะฉะนั้นเป็น35นะคะ ทำได้ไหมยากไหมคะ ยากแต่ก็ต้องพยายามทำนะคะรู้สึกว่าจะมีในข้อสอบ NT ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูต้องให้นักเรียนทำกิจกรรมใช่ไหมคะนักเรียนทำกิจกรรมนะคะในหน้า259หน้า260และก็หน้า261ในหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะเล่มสีม่วงปกสีม่วงนะคะและก็ทำมาส่งคุณครูนะคะขยันมุ่งมั่นตั้งใจเรียนนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการจัดการเรียนการสอนเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ